สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน JSPRO นะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับรถรุ่นนี้เลยครับ กับ Toyota Camry นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ครับผมคันนี้ได้เข้ามาติดตั้งเป็นตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าและฟังก์ชันเท้าเตะครับผมอยากรู้ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับเดี๋ยวมาเริ่มจากฝั่งด้านหน้าคนขับกันก่อนเลยครับกับฟังก์ชันนะครับสวิตช์สั่งใช้งานเปิดปิดครับจากตำแหน่งคนขับนี่ครับสวิตช์หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยครับกดสั่งงานได้เลยครับผมสามารถสั่งใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดครับผมตัวฝาท้ายไฟฟ้าก็จะทำงานอัตโนมัติแบบนี้เลยและงานติดตั้งของที่ร้านนะครับ ติดตั้งโดยพี่ช่างมืออาชีพครับผมรับรองครับจะได้งานสวยๆเนียบๆแบบนี้ไปเลยครับและยังมีสวิตช์สั่งใช้งานปิดครับตรงตำแหน่งฝาท้ายครับและตัวฝาท้ายไฟฟ้าของที่ร้านนะครับยังมีระบบ safety กันหนีบอีกด้วยครับผมรับรองครับใช้งานไปปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับที่ตัวฟังก์ชันต่อไปนะครับสั่งใช้งานจากตัวรีโมทรถนะครับผมสามารถกดไปที่ปุ่มรูปฝาท้ายได้เลย สามารถสั่งใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดครับรีโมทสำรองก็ใช้งานได้นี่ครับและระบบกรอนของที่ร้านนะครับเป็นระบบกรอนดูดครับผมก็จะดูดตัวฝาท้ายเข้าไปนิ่มๆแบบนี้เลยยังสามารถสั่งใช้งานเปิดจากตัวเปิดเดิมรถได้ครับเพียงแค่กดครับแล้วปล่อยมือได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดึงขึ้นให้หนักมืออีกแล้วครับแต่มาที่ตัวฟังก์ชันสุดท้ายเลยครับกับฟังก์ชันเท้าเตะครับจะอยู่บริเวณตรงกลางของรถครับตัวนี้สามารถสั่งใช้งานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดเลยครับผมตัวเซ็นเซอร์ของที่ร้านนะครับจับเร็วและก็แม่นยำมากๆเลยครับ และหากใครนะครับที่สนใจติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้าและฟังก์ชันเท้าเตะแบบนี้ครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ร้าน JSPRO เลยนะครับผมยินดีดูแลและให้บริการทุกท่านเลยครับ ส่วนผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ